นี่ก็คือดอกเสียงกลางขนาด 4 นิ้วที่ให้เสียงคนร้องใสพุ่งไกล และที่สำคัญเลยคือว่าเขาก็จะได้ตัวโครงเป็นโครงหล่อสีแดงฉ่ำๆมาพร้อมกับแม่เหล็กนีโอไดเมียมขนาดใหญ่ โดยดอกลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ American Sound ในชื่อรุ่นว่า NG-4NEO ราคาขายของดอกตัวนี้เขาก็จะมีราคาขายเพียงแค่ประมาณสักดอกละ 400 กว่าบาทนะครับผมเป็นราคาที่น่าสนใจมากเพราะว่าดอกเสียงกลาง 4 นิ้วที่ได้แม่เหล็กนีโอยี่ห้ออื่นเขาก็จะมีราคาเกือบๆพันเลยนะครับผมแต่ว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยมีราคาประมาณครึ่งเดียวของเขาครับสำหรับหน้าตาของเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูเด่นอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาก็จะได้หน้าดอกเป็นหน้าดอกกระดาษมาพร้อมกับตัวขอบโดนัทที่เป็นขอบผ้าแข็งๆนะครับผมซึ่งขอบแบบเนี้ยเวลาคุณอัดเบสเข้าไปตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องมันก็จะไม่มีอาการแตกมันก็จะไม่มีอาการสั่นไม่มีอาการผ้าง่ายๆครับผมสามารถอัดได้ไกลมากกว่าพวกที่มันเป็นขอบโฟมหรือว่าขอบยางแล้วก็ตัวโครงของเขาก็จะมาพร้อมกับโครงหล่อสีแดงฉ่ำๆแบบนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะแข็งแรงเอามากๆเดี๋ยวแมวก็จะเคาะให้ฟังเสียงครับ แข็งโป๊กเลยครับผมแล้วก็เขาก็จะมาพร้อมกับตัวช่องลมขนาดใหญ่ทั้งตัวช่องลมด้านบนแล้วก็ช่องลมด้านล่างครับสำหรับตัวไว้ของเขาก็จะเป็นไว้เดี่ยวอยู่ที่ 4 โอห์มนะครับดอกลำโพงตัวนี้ขับง่ายมากๆครับเพราะว่าเขาก็จะได้เป็นแม่เหล็กนีโอแล้วก็ขนาดของตัวไว้คอยของเขานะครับผมเขาก็จะได้ขนาดไว้คอยใหญ่ถึง 28 มิลครับอย่างดอกเสียงกลาง 4 นิ้วทั่วไปในท้องตลาดก็จะได้ไว้ประมาณสัก 25 มิลเองนะครับผม แล้วก็จุดเด่นของเขาก็จะอยู่ที่แม่เหล็กของเขานะครับผมเขาก็จะได้เป็นแม่เหล็กนีโอไดเมียมนะครับขนาดก็อยู่ที่ 40 คูณ 20 มิลนะครับผมที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้มันก็จะเป็นชิวปิดครับเพราะว่าแม่เหล็กนีโอมันมีความเข้มข้นของแม่เหล็กค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับผมสำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ
อันปวดหัวใจ ไม่วายคิดและยิ้มรับ สักนิดละเกลียวรักก็จะได้มันถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ก็เพียงกา
น้องจงรัก
ย
จริงนะเหมือนดังวาจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้
สำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดังใสพุ่งไกลเอามากๆนะครับผมเพราะว่าเขาก็จะเป็นดอกประเภท mid-range สำหรับดอกประเภท mid-range ก็จะเป็นดอกที่ให้ย่านเสียงกลางจ๋าๆนะครับเสียงเบสเขาก็จะไม่ค่อยมีแล้วก็เสียงสูงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับผมแต่ว่าเขาก็จะเด่นที่ตัวย่านเสียงกลางจ๋าๆครับเสียงกลางของเขามันก็เลยค่อนข้างที่จะดังพุ่งไกลระดับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็จัดได้เลยไม่มีปัญหาครับดอกลำโพงตัวนี้ถือว่าดีงามเอามากๆนะครับผมหรือว่าถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องวิญญาณแมวเทียบแดงได้ครับผม